พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนบุญญาวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปาง วันนี้เวลา 10:15 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังโรงเรียนบุญญาวาทวิทยาลัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบุญญาวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปางในการนี้ประทานพระโอวาทในการนี้ประทานพระวโรกาสให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่และเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่รวมถึงปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 20 ปีและ 10 ปีเฝ้ารับประทานรางวัลเข็มที่ระลึกและเข็มเกียรติคุณรวม 30 คน จากนั้นประทานรางวัลนักเรียนคนดีศรีบุญญาวาทประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติตนดีจำนวน 8 คน โรงเรียนบุญญาวาทวิทยาลัยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2441 ในพื้นที่ของวัดพระแก้วดอนเต้าต่อมาเมื่อปี 2448 ได้ทำการย้ายที่ตั้งโรงเรียนในพื้นที่ปัจจุบันและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนและพระราชทานชื่อโรงเรียนตามพระราชทินานามของเจ้าหลวงบุญญาวาสเจ้าผู้ครองนครปรากฏหลักฐานในพระราชนิพนธ์ลิลิตพายัพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 มีนักเรียน 3,856 คน ครูและบุคลากร 306 คน มีนายนิรันดรหมื่นสุขเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดำเนินงานโดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง ตลอดจนเป็นเสาหลักในการบ่มเพาะนิสัยนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีและรู้รักสามัคคี